หนึ่งสองสาม
รายการแรก
พาพวกมันเข้าวงการจ้ะ เอากูไหม ไม่ได้แดกละไปเถอะ
สีแดงๆนะครับ จะเป็นพริกเส้นนะครับ นิ่งไว้นะครับพร้อมไหมครับหนึ่งสองสาม ไม่ทันเดี๋ยวเชฟขีดให้ใหม่นะครับ
เร็วเขารอเธอ
ไหนถ่ายให้เขาด้วยเลย
เป็นภาพ จะไม่ร้อนมาก หวานนะครับมีสองรายการนะครับ รายการแรกเป็นโมจินะครับไส้ และรายการที่สองนะครับ